สวัสดีครับ ยายขายยังไงในมื้อนี้ ขายลูกชิ้นบ่ ยายขายอยู่ประจำเนาะ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ พามาเราชมตลาดบ้านโนนบาก มีทุกวันศุกร์ ยามแลงครับ โอ้หัวข่าวคือสิฮ้อนเนาะ ข้างหน้าก็ฮ้อนข้างกลางก็ฮ้อน
ได้แล้วบ่เย็นเนี่ย ตั้งแล้วบ่เย็นเนี่ย ตั้งแล้ว ตั้งเดี๋ยวนี้ล่ะ
ร้านนี้ขายดีกว่าเพื่อนนี่
ตอบแม่ไว้ไหม
ขายทุกนัดเลย
ฮะ
<laughs> มื้ออื่นไปไสต่อนี่
บ้านเจ้าเหรอครับ
โอ้บ้านทุ่งแสงเนี่ยมื้ออื่นเนาะ
นี่
ลงลงคือกันครับ ไปติดตามเด้อบุณฑริกบัวขาวเด้อ ติดตามแล้วบ่ โอ้ขอบคุณครับ อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่น ขายดีบ่ครับ
ขายเรื่อยๆจ้ะ
ขายเรื่อยๆเนาะ เด็กน้อยมากในแนวนี้เนาะ
มีข้าวโพดกับปูอัด
มาข้างในตลาดก่อนครับ ยายขายผักขายบวบ
มะพร้าวด้วยค่ะมะพร้าว
ครับข้าวก็มีครับ แกงหยังแม่ แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้
แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้จ้าแกงบวงหมกไก่ปลาหมกไก่หมกละสิบบาท
ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงสิบบาทเองนะครับนี่
จากสิบบาทจ้า
ฝีมือยายแซ่บแน่นอน
จ้าอร่อยดีจ้า
หามาฟังนี่ มาเลาะถ่ายคลิปแม่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี บุณฑริกเบิ่ง ทางนี้เป็นตาม่วนเลย เฮ็ดหยังล่ะเบิ่ง เด็กน้อย ขายอั่วกบ อั่วกบ ไม้สามสิบบาทครับ อั่วกบ ปลาก็มีไก่ก็มี มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ออกละหวยเนาะ ซื้อไปแล้วสองใบ โอ้ <laughs>
รางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ
ป่นปลา กับหน่อไม้ต้ม อันนี้ก็หวยครับ โอ้ย รางวัล หาผู้ใดมาเลือกเอาเด้อครับนี่ ไลฟ์สดไลฟ์สด <laughs> ในตลาดก็เป็นอาหารพื้นบ้านทั่วไปแหล้วครับพี่น้องมาเลาะเบิ่งกันได้ครับ ตลาดบ้านโนนบาก ขายปลาทู ทางไปบุณฑริก ทางไปเดชอุดมครับ